ขอนอบน้อมแด่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสพระองค์นั้นด้วยเศียรเกล้า กวางขอถวายแก้วเสียงเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และสังฆบูชาค่ะ กัลยาณมิตรทุกท่านคะสำหรับวันนี้นะคะ กวางมีความหมายเกี่ยวกับปัญญาในทางพระพุทธศาสนามาฝากค่ะ ในทางพระพุทธศาสนานะคะ ปัญญาแบ่งออกเป็น 3 ประการค่ะ และปัญญานี้สามารถสร้างความสำเร็จในชีวิตได้นะคะ โดยเริ่มจากสุตตมยปัญญา เป็นปัญญา ระดับแรกนะคะ เป็นปัญญาที่เกิดจากการฟังค่ะ ได้อ่านได้เรียนรู้เรื่องราวจากผู้อื่น ซึ่งเป็นความรู้ที่นำมากำหนดความคิดของเราเองค่ะ และนำไปใช้เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต เป็นการสร้างสติปัญญาขั้นแรกของมนุษย์นะคะ สุดแต่เพียงแต่สุตตมยปัญญาเนี่ยยังไม่สามารถทำให้เราหลุดพ้นได้ เพราะเป็นปัญญาที่เกิดจากการเชื่อที่ได้ยินหรือสอนต่อกันมา จนกลายเป็นความเชื่อโดยไม่สนใจว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกหรือไม่ ซึ่งถ้าเกิดได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ผิดนะคะ ก็จะอาจเป็นการหลงงมงายไปค่ะ และประการที่2นะคะ ปัญญาประการที่2คือจินตามยปัญญาค่ะ เป็นปัญญาที่เกิดจากการเอาสุตตมยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการฟังเนี่ยมาเรียนรู้มาพิจารณาดูว่ามีเหตุผลควรเชื่อถือหรือไม่ และสามารถนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองหรือนำไปสู่ทางพ้นทุกข์ได้หรือไม่นะคะ และปัญญาระดับสูงสุดค่ะ คือภาวนามยปัญญา เป็นปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติ จนรู้แจ้งเห็นจริงด้วยตนเอง จึงถือว่าเป็นปัญญาที่แท้จริงนะคะ เป็นการต่อยอดจากสุตตมยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการฟังและจินตามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการคิด ซึ่งจะเป็นไปในรูปแบบของการรู้คิดและก็ทำค่ะ ซึ่งภาวนามยปัญญาในทางธรรมนะคะ เป็นปัญญาเพื่อการหลุดพ้นค่ะ เป็นปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติ สมาธิกรรมฐานและการวิปัสสนา ส่วนภาวนามยปัญญาในทางโลก ก็คือการลงมือทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนเชี่ยวชาญแตกฉานในสิ่งนั้นๆค่ะ ซึ่งในการพัฒนาปัญญานะคะ ต้องใช้ปัญญาทั้ง3ประการนี้ร่วมกันค่ะ เพราะถ้ามีแต่สุตตมยปัญญาแล้ว ท้ายสุดก็จะเป็นผู้หลงแต่อยู่ในความรู้เท่านั้นนะคะ หรือถ้ามีแต่จินตมยปัญญากับสุตตมยปัญญา ท้ายที่สุดแล้วก็จะเป็นผู้ที่ยึดในอัตตาว่าตัวนี้เป็นผู้มีปัญญาพอแล้ว ดังนั้นนะคะ ในการพัฒนาปัญญาแล้วจะต้องพัฒนาจิตพัฒนาปัญญา เพื่อให้เข้าถึงการรู้แจ้งเห็นจริงจากธรรมชาติภายในดวงจิตของตัวเราเองค่ะ ซึ่งเคยมีธรรมเทศนานะคะของหลวงปู่ชาสุภัทโทกล่าวว่าถ้าไม่ปฏิบัติก็ไม่รู้จักจิตค่ะ สำหรับวันนี้นะคะขอกราบอนุโมทนาสาธุในพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าขออนุโมทนาสาธุในคุณแห่งพระธรรมคุณแห่งพระอริยสงฆ์ขออนุโมทนาสาธุในจิตกุศลของกัลยาณมิตรทุกท่านขอคุณงามความดีและธรรมะจงบังเกิดแก่จิตใจของกัลยาณมิตรทุกท่าน ทุกประการเทอญค่ะ